สวัสดีค่ะ แม่พักค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องผิงผิงค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาชวนกันทำนาฬิกานะคะ อันนี้เป็นนาฬิกาต้นแบบนะคะ ที่เป็นของพี่เจ๋ใจนะคะ แต่วันนี้น้องผิงผิงกับคุณแม่จะมา ทำนาฬิกา แบบของพี่เจ๋ใจนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะน้องผิงผิง อันดับแรกคือ อะไรคะ
กรรไกร
กรรไกรค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มีกล่องกระดาษนะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ กล่องกระดาษอะไรก็ได้นะคะ กระดาษแข็งนะคะ เราจะต้องมาเตรียมทำชิ้นส่วนนะคะ ก็จะมีวงกลม2วงนะคะเราก็จะมีหูของกระต่ายนะคะ มีมือของกระต่ายแล้วก็มีเท้าของกระต่ายนะคะ ทีนี้เราจะหาต้นแบบที่เป็นวงกลมวงใหญ่ใช่ไหมคะ คุณแม่ก็เลยไปเอานี่เลย ฝาครอบ ที่เข้าไมโครเวฟนะคะ เอามาครอบนะคะ นี่เลย แล้วก็เราใช้อุปกรณ์อีกอันนึงที่เรามาวาดวงกลมก็คืออะไรคะน้องผิงผิง
ปากกา
ปากกาหรือดินสอก็ได้หรือสีก็ได้นะคะ เราก็มาทาบใช่ไหมคะ แล้วเราก็วาดวงกลมไหนน้องผิงผิงทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ทำยังไงเอ่ยทำยังไงคะวาดยังไงคะ วาดล้อมวงกลมอย่างนี้นะทำให้เป็นวงกลมเลยนะคะ เพื่อเดี๋ยวเราจะ มาตัดนะคะ เป็นตัวนาฬิกากัน นี่น้องผิงผิงก็วาดออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นวงแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะตัดตามรอยนี้นะคะ ตัดตามรอยนี้นะคะ เราก็วาดออกมาได้เป็นวงกลม2วงด้วยกันนะคะ อันนี้คุณแม่เอาแปรงจากกล่องกระดาษแล้วก็ วาดไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันตัดนะคะ น้องผิงผิง แล้วคุณแม่ก็ วาด มีส่วนของหูกระต่ายนะคะ มีส่วนของมือแล้วก็ส่วนของเท้านะคะ อย่างละ1คู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันตัดนะคะ ทีนี้น้องผิงผิงยังใช้กรรไกรใหญ่ไม่ได้นะคะ ขั้นตอนนี้คุณแม่จะเป็นคนตัดเองเนาะแล้วเดี๋ยวพอตัดเสร็จนะคะ น้องผิงผิงก็จะมาช่วยกันระบายสีแล้วมาช่วยกันประกอบเป็นนาฬิกาถูกไหมคะ ใช่ไหม
มันถึงใช้กรรไกรตอนเด็กอยู่
ยังเด็กอยู่ค่ะ ต้องหนูต้องใช้กรรไกรเด็กนะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณแม่มีแต่กรรไกรผู้ใหญ่นะคะ ขั้นตอนนี้ จะต้องให้คุณแม่ช่วยทำนิดนึงนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามา ตัดกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมาช่วยกันระบายสีดีไหมคะ
ดี
ดีไหมคะ
ดี
โอเคค่ะเราก็มาตัดกันนะคะ แล้วก็น้องผิงผิงก็ระบายสีไปด้วยน้องผิงช่วยคุณแม่ระบายสีด้วยค่ะนี่นะคะ สีค่ะ เชิญเลยลุย เดี๋ยวระหว่างนี้คุณแม่ก็ตัดไปนะคะน้องผิงก็ระบายสีไปนะคะโอเคนะคะ ทีนี้นะคะเราก็ตัดอุปกรณ์มาพร้อมแล้วนะคะสำหรับประกอบตัวนาฬิกาเนาะก็จะมีวงกลม2วงนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ค่ะ จะเป็นส่วนของหูกระต่าย นะคะ เป็นส่วนของมือนะคะเป็นส่วนของเท้า นะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นเข็มนาฬิกานะคะเข็มสั้นกับเข็มยาวนะคะ เข็มสั้นกับเข็มยาวนะคะ แล้วก็ หนวดนะคะเราก็ตัดออกมา3คู่ด้วยกัน นะคะ มีหนวดด้วยนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นหมุด ที่ติดนาฬิกานะคะแล้วเราก็มีอุปกรณ์เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรคะอันนี้น้องผิง
กาว
กาวนะคะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันประกอบร่างนาฬิกากันนะคะ ลงมือเลยค่ะน้องผิงผิง โอเค
อันดับแรกเปิดนาฬิกาก่อนได้ไหมไอ้เปิดนี้ก่อนได้ไหม
ได้เลยอันดับแรกเราก็ต้องเปิดก่อนใช่ไหมคะโอ้โห มันหมุนยากใช่ไหมคะต้องให้คุณแม่ช่วยใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะ นะคะนะคะ อันนี้เราเอาที่รองเนาะโต๊ะเราจะได้ไม่เลอะนะคะน้องผิงเป็นคนทา
โอ้สีขาวนะ
ใช่เป็นคนทาให้คุณแม่หน่อยได้ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะทาให้คุณแม่หน่อยค่ะ ระหว่างที่น้องผิงผิงทากาวให้คุณแม่เนาะคุณแม่ก็จะมาเขียนตัวเลขนะคะเขียนตัวเลขลงบนนาฬิกานั่นเอง คุณแม่ก็เขียนเลขได้ครบ12รูป12เลขแล้วนะคะนาฬิกานะคะก็จะมีเข็ม เลข1ถึงเลข12แล้วก็เราจะมาติด เข็ม ปักหมุดนาฬิกากันน้องผิงช่วยทานิดแม่หน่อยค่ะ
ได้
นี่พอได้นะคะพอได้เป็นตัวนาฬิกาแล้ว แล้วจากนั้นเราจะมาติดหนวดกันนะคะหนวด ติดหนวดนะคะให้กับเจ้ากระต่ายน้อยของเรา ได้เป็นนาฬิกานี่ให้โชว์หน่อยค่ะเอ้า <laughs> กาวมันยังติดไม่สนิทค่ะลูกค่ะ เดี๋ยวนะคะคุณแม่ให้กาวมันให้สนิทแล้วเราค่อยมาระบายสีกันเนาะ นี่ค่ะเราก็จะประกอบออกมาได้ประมาณนี้นะนี่ค่ะพอเราทิ้งให้กาวแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวน้องผิงก็จะมา ระบายสีใช่ไหมคะ สีที่น้องผิงจะใช้นะคะไหนโชว์ท่านผู้ชมนิดนึงนะคะ สีที่เราจะใช้ระบายก็จะเป็นสีชอล์กนะคะ โอเค ไปเลยค่ะ
คุณพิงขอว่าตากับ
ได้เลยค่ะ
หู
ระบายได้เลยค่ะโอเค
ตา ตา ปาก หู แล้วก็ วางอีกนิดหนึ่งก็พอแล้วก็ พุงสะดือมาก
นี่ก็คือนาฬิกานะคะ ซึ่งเป็นผลงานของน้องผิงผิงดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ สวยไหมคะ เดี๋ยวน้องผิงอาจจะว่างๆอาจจะตกแต่งเพิ่มอีกนะคะ เอ๊ะอะไรมันหลุดคะน้องคะ เท้ามันหลุดนะ เท้ามันหลุดนะไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณแม่ติดซ่อมให้นะคะ มันอาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เนาะแล้วก็ที่เหลือค่ะเราก็จะเหลือเจาะตรงนี้เนาะแล้วก็ทำเป็นห่วงเนาะอันนี้คือต้นแบบ <laughs> ของพี่ใจใจ อันนี้คุณแม่เก็บไว้ของพี่ใจตั้งแต่สมัยเรียนอนุบาลนะคะ ตอนนี้พี่ใจใจอยู่ชั้นม.1 แล้วนะคะ น้องผิงผิงกับพี่ใจนะห่างกัน10 ปีนะคะ คุณแม่ตอนนี้
ลิงขอชอน
ในช่วงเก็บตัวโควิดอย่างนี้นะคะ
ไม่ทิ้งขอชอน
น้องไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ไปเล่นที่สนามก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็พยายามหากิจกรรมให้กับน้องน้องทำก็ไปเอา เนี่ยค่ะผลงานของพี่ใจใจที่คุณแม่เก็บไว้เนาะตั้งแต่ชั้นอนุบาลเนาะ
เอ๊ะ
แล้วก็ น้องผีก็เอามาเล่นด้วย
ไม่
บางส่วนก็หลุดไปบ้างแล้วนะคะแต่ว่าเมื่อวานน้องบอกว่าอยากทำนาฬิกาแบบพี่ใจใจ
จ้ะ
วันนี้เราก็เลยมาหาอุปกรณ์แล้วก็มาทำกันนะคะทีนี้คุณแม่ก็เลยมีความคิดว่าไหนๆเราทำแล้วเราก็ ถ่ายคลิปแล้วก็เผื่อแชร์เผื่อบ้านไหนอยากทำบ้างนะคะก็จะได้ลองหัดทำดูนะคะก็ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในบ้านนะคะแล้วก็เพื่อจะให้ ได้กิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับลูกนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมสวัสดีทุกท่านก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ